สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอพลังมูช่องแห่งการทำนายดวงและให้คำแนะนำที่ดีต่างๆในการดำรงชีวิตการทำนายดวงจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักและอิงจากตำแหน่งดวงดาวต่างๆพร้อมกับการเปิดไพ่เสริมเพื่อความแม่นของดวงในแต่ละราศีหากกัลยาณมิตรท่านใดชอบในการทำคลิปของ แม่หมอพลังมูและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อตัวท่านและผู้อื่นช่วยกันสนับสนุนและกดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้แม่หมอทำคลิปต่อ,ตอๆไปด้วยนะคะพร้อมแล้วไปฟังเลยจ้าราศีธนูเป็นราศีที่เก้าของปีโหราศาสตร์และสัญ,ญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีธนูก็คือคนยิงธนู ชาวราศีธนูเป็นคนที่มีความมั่นใจในตนเองสูงและมีความเชื่อมั่นในเหตุผลจิตใจดีและรักความยุติธรรมเป็นชีวิตจิตใจซื่อสัตย์สุจริตใจบุญสุนทานลึกๆใจร้อนทำอะไรชอบความรวดเร็วทันอกทันใจไม่ชอบที่จะหยุดนิ่งอยู่กับที่ชาวราศีธนูเป็นคนมีสติปัญญาดีฉลาดมองคนได้ชัดเจนรู้ด้วยปัญญาว่าดีหรือไม่ดี แม้จะรู้แต่ก็มักจะเก็บเงียบเอาไว้คนเดียวโดยไม่ปริปากออกมาไม่ค่อยขัดใจใครในเรื่องเล็กน้อยเล็กน้อยใครว่าอะไรก็ว่าตามกันพูดจาสุภาพมีนิสัยค่อนข้างให้เกียรติผู้อื่นชาวราศีธนูในเวลานี้คุณมีเรื่องคิดเยอะแต่ไม่แสดงออกมากังวลเรื่องการเงินจริงจังกับชีวิตอยากให้อนาคตมั่นคง อยากเป็นอิสระคุณเหมือนจิตใจแปรปรวนสับสนพยายามผ่อนคลายพาตัวเองไปรับพลังงานสิ่งที่ดีบ้างความรักอาจจะมีเรื่องคนเก่าให้พูดถึงบ้างมีเรื่องในอดีตให้นึกถึงคุณแค่มีความกดดันกับชีวิตอยากให้ทุกอย่างออกมาดีเลยคิดทบทวนสิ่งที่ผ่านมาจะได้ไม่พลาดซ้ำอีก มีโชคลาภเงินทองมารอรับแต่ดวงไม่เปิดมันสวดมนต์ไหว้พระจะส่งเสริมดวงดีอุปสรรคที่มีจะหาทางออกได้ด้วยบุญเก่าที่ทำมาส่งผลให้ชาวราศีธนูพาระเบ,บาบังลงดวงกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงและหมดเคราะห์ชีวิตกำลังจะดีความรวยกำลังจะมา ดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเข้าเล็งดวงชะตาเป็นเวลา45วันหลังจากวันที่28พฤศจิกายนเป็นต้นไปดวงจะกลับมามั่งคั่งมีดวงจะได้เดินทางไกลไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไกลบ้านจะได้รับของมงคลสิ่งที่ทำจะได้รับคำชื่นชมมีดวงจะถูกหวยถูกสลากหรือได้ของมีค่าทางใจ คุณจะได้ข่าวทางไกลเรื่องความรักถือว่าไปได้เรื่อยๆความเป็นครอบครัวจะไม่ค่อยพัฒนาความสัมพันธ์เท่าไหรนะ่นักเหมือนต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยใส่ใจกันเท่าไหร่เพราะต่างคนต่างมีหน้าที่ของตนหากใครที่ต้องเจอเคราะห์ร้ายในเวลานี้ขอให้มีสติตื่นรู้และควรหาโอกาสในการสร้างบุญหรือให้ระลึกถึงบุญที่เราเคยทำในอดีต กำลังบุญจะเป็นแรงหนุนนำพยายามทำดีอย่าผิดศีลยิ่งเคยสร้างบุญใหญ่ไว้ยิ่งกระตันอยู่มีแต่เจริญรุ่งเรืองเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้รวยเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีสิทธิถูกมันทำบุญโรงทานน้ำดื่มหรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำช่วยเสริมดวงชะตาให้การเงินลื่นไหลชีวิตมีแต่ความสุขก,กายสบายใจ ไปที่ไหนมีแต่คนรักเพราะความเอื้อเฟื้อต่อคนอื่นแม้จะมีศัตรูหรือคนมาปองร้ายส่วนใหญ่มักจะแพ้ภัยไปเองโดยที่ไม่ต้องทำอะไรชาวราศีธนูชีวิตโดยรวมส่งผลดีหลายประการมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นอย่างมากมีลู่ทางคอนเนคชันใหม่ๆคนรอบข้างให้การสนับสนุน เป็นช่วงจังหวะที่ดีเพื่อสร้างรากฐานความมั่นคงอีกไม่นานดวงจะดีมากจะได้โชคลาภจากการลงทุนเสี่ยงโชคจะได้ผลตอบแทนทำให้ยิ้มออกการเก่งกำไรจะทำให้มีเงินไหลเข้ามากระเป๋าเข้าบัญชีอย่างต่อเนื่องมีดวงถูกหวยรางวัลที่หนึ่งรับโชคใหญ่ก่อนสิ้นปี2566 แนะนำในเวลานี้จะมีทรัพย์สินเกิดความมั่นคงกับชีวิตควรไปกราบสักการะองค์ปู่เท้าเวสุวรรณขอเบิกทรัพย์ให้บังเกิดโชคลาภความร่ำรวยโชคดีมันทำบุญอุทิศส,ส่วนกุศลให้เจ้ากรรมในเวรเพราะโชคใหญ่กำลังมาอันนีิสงผลบุญจะส่งผลให้มีโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตถึงมีอุปสรรคเข้ามา ก็จะคลี่คลายได้โดยเร็วเป็นช่วงขาขึ้นของชีวิตให้คุณพิมพ์มาในคอมเมนต์ว่าฉันอยู่ในคลื่นแห่งบุญของพลังจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขียนคำปรารถนาลงไปอย่าลืมแทนตัวเองด้วยชื่อจะช่วยให้สมหวังได้ง่ายยิ่งขึ้นและกล่าวขอบคุณหลังจากนี้ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะพลังงานของคุณจะเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะจัดสรรทุกอย่างตามที่คุณปรารถนาสิ่งใดที่คุณอยากได้คุณจะได้ทั้งหมดในท้ายคลิปนี้แม่หมอขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่านมีชีวิตที่มั่นในบุญทานศีลภาวนาและกุศลทั้งปวงบังเกิดปัญญาเป็นเลิศมีปฏิพานไหวพริบทำกิจการการค้ามีกำไร การงานรุ่งเรืองมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตหากรับราชการผู้บังคับบัญชาเมตตาบริวารเกื้อกูลเจริญด้วยยศเกียรติเดชอำนาจบาร,รมีมีแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีโชคลาภมีความรักสมหวังครอบครัวมีความร่มเย็นเป็นสุขขอให้ชาวราศีธนูทุกท่าน เป็นที่รักแก่มนุษย์และเทพยดาสมณชีพรามและนักปราดราชบัณฑิตทั้งหลายเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดีพ้นจากโพยภยัยภัยพิบตัติพ้นจากราชภายัภยโจรภัยอักคีภยัยอุทกภยัยวาตภายัยแผ่นดินไหวสึนามิพ้นจากคุณใสอวิชชายาพิษมนต์ดำ พูดผีปีศาจและดาวร้ายขอบาร,รมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองประธานพรพิทักษ์รักษาให้สิ่งที่ตัวท่านได้อธิษฐานจงสำเร็จสำจลิศผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทินการทำนายดวงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนและมีหลายแนวทางการทำนายแต่ละแนวทางก็มีวิธีการทำนายแตกต่างกันออกไป และเป็นเพียงการบอกเฉพาะทางเดียวเท่านั้นการตัดสินใจและการดําเนินชีวิตของแต่ละบุคคลน,นั้นยังขึ้นอยู่กับตัวเองดังนั้นการใช้คำทำนายดวงราศีเพื่อตัดสินใจสำคัญในชีวิตต้องเป็นไปในทางที่รอบคอบและอย่างมีสติปัญญา